สองค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สำหรับโชว์แรกมีอะไรหนักใจไหมคะ
ทุกทีเราขึ้นเวทีปุ๊บเป็นณัฐทิวแต่วันนี้ผมต้องเปลี่ยนเป็นจะใช้คำว่าคนอื่นก็ไม่ใช่พี่แหม่มวันนี้
อืม อือหือ ทำไมทำไมทำไมถึงไม่ใช้คนอื่น
มันเป็น character ตัวการ์ตูนใช่ครับ
อ่ะความยากคือต้องเป็นตัวการ์ตูน
ใช่
แล้วเพลงล่ะคะ
เพลงก็เป็นจริง ๆ แล้วเป็นซาวด์แทร็กภาษาอังกฤษ แต่ผมเอามาร้องเป็นเพลงภาษาไทยครับครับ
อ่า ถ้าเป็นภาษาไทยมันยากตรงไหน
ก็ต้องทำการบ้านกันใหม่ แล้วก็อีกอย่างก็คือเวลาเราร้องหรือเราเราเราต้องทำการแสดงเนี่ยครับ มันก็ต้องใส่ inner ให้มันเหมือนแบบ
อืม
ให้มันเข้ากับ original จริง
อืม
ๆ ให้ได้แล้วก็ให้คนเชื่อว่าเราเป็นตัวการ์ตูนตัวนั้นจริง
โอ้โห
ๆ ด้วย
จากตำนานครั้งเก่า เปรียบเป็นดังเราสอง ก่อนไม่เคยเป็นมิตรแล้วยายคิดจะลองหันมามองกันได้ เริ่มจากเพียงนิดหน่อย ค่อยๆเติมลงไป ดูต่างคนไม่กล้าเกินกว่าใจฝันใฝ่ ดังเรื่องในนิทาน ไม่ว่ากี่สมัย เนิ่นนานไปก็ตาม แปลกที่ยังจริงแท้ และแน่นอนทุกอย่างดุจดังแสงตะวัน ไม่ ว่ากี่สมัย เนิ่นนานไปก็ตาม แปลกที่ยังจริงแท้ และแน่นอนทุกอย่างดุจดังแสงตะวัน จากตำนานครั้งเก่า เล่าเป็นเพลงชื่นบาน อาจจะเคยผิดพลั้งหันหน้ามาฟังกัน สารสัมพันธ์ยืนยาว แน่นอนดังแสงทอง ส่องทั่วฟ้ายามเช้าดังเรื่องในนิทานเพลงขับขานครั้งเก่า คือเรื่องราวสองเรา ดังเรื่องในนิทานเพลงขับขานครั้งเก่า คือเรื่องราว สองเรา
และนี่คือนัททิว เอส สองค่ะ เมื่อกี้เห็นแล้วเป็นไง เอ้ยเอ้ยอยากเป็นอยากเป็น
คือว่าเออผมเป็นเจ้าชายอสูรใจดีมีเบลได้หลายคนครับ
อยากจะบอกอยากจะบอกนัททิวว่า
ครับ
ว่า
เธอมีเขาแต่ว่าเราไม่มีใครนะ
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมษาน่ะหน้าร้อนแต่ถ้าเธออ้อนน่ะน่ารัก
อ่ะมีอีกไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อพี่หนึ่งจักรวาลเขาคิดอะไรออกเชิญค่ะ
ก็เลยอยากจะมีข้อความฝากไปบอกน้องคนที่เต้นรำด้วยนะครับ
ต้องให้เขาต้องให้เขาเพราะว่าเขาว่างมาก
อยากอยาก อยากจะฝากเจ้าชายอสูรไว้บอกน้องเจ้าหญิงที่เต้นที่เต้นรำว่าอาการไอเกิดจากไวรัส แต่อาการรักเกิดจากเธอ